Jazz gk นะครับ มาเดี๋ยวคันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะฮะ คันนี้นะครับผมรถทำสีเทานะฮะ เป็นตัวเทา เอฟ เค นะครับผมแล้วก็ใส่มุกน้ำเงินเข้าไปนะฮะ คันนี้ทำนอกในนะครับ สเต็ปของเรานะฮะนอกในนะครับ ดูนะฮะ ดูไม่ออกนะครับว่าสีเก่าเป็นสีอะไรเลยนะฮะคันนี้ เงามากนะครับ ซับนงซับในนะฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยงามมากครับมาดูฝั่งขวากันนะครับ ใช้ประกันชั้นหนึ่งเคลมรอบคันนะครับผมจ่ายค่าเซฟนะ แล้วก็เปลี่ยนสีเพิ่มอีก หกพัน ส่วนตัวมุกเพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับ อยากให้ดูตะเข็บ เห็นไหม งานเรียบร้อยมากนะครับ ให้ดูด้านล่างเลยเห็นไหม นะ สวยงามมากนะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม อู่ดีเจกาลาดนะครับ